หมูกรอบ Playyard ในตำนาน อันนี้คือหน้ากองนะ หลังกองไปแล้วนะ <laughs> จุดเด่นเขาคือความกรอบความเนื้อแน่น กรอบทุกคำ มี texture ทุกคำ แล้วมันมาก มันกินแล้วแบบใจมันเต้นอยากกินต่อ ไม่ใช่มาแล้วรั่วเลยนะมาสั่งหมูกรอบแล้วกลับอย่างนี้ไม่เอาละ เมนูเขาเยอะ ฮัลโหลที่นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมาครับ โคตรติดเล่นเลย อ้าวทุกคนวันนี้อยู่กับผมเจงแล้วนะฮะ ผมจะพาทุกคนไปร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งอร่อยมาก นอกจากนั้นผมเจอเมนูลับเมนูหนึ่งที่ผมไม่ได้กินนานมาก สมัยวัยรุ่นนี่คือไปบ่อยมากแทบทุกสัปดาห์ นั่นก็คือหมูกรอบ Playyard บางคนรู้จัก บางคนไม่รู้จักหมูกรอบ Playyard คืออะไรวะเขาเรียกเมนูเด่นประจำร้านร้านนั่งดื่ม เราใช้คำนี้แล้วกัน ชื่อร้านว่า Playyard อยู่ตรงลาดพร้าว 8 ตอนนี้ร้าน Playyard เขาปิดไปแล้ว ซึ่งเมนูนี้ก็หายไปเลย ล่าสุดผมมากินสุกี้และเจอเข้า บอกเลยว่าฟินเหมือนเดิม หมูกรอบเขาจะกรอบชิ้นใหญ่แล้วมีจิ้มน้ำจิ้มหวานเนี่ยนะ วันนี้ก็เลยพามาย้อนวันวานที่ร้านหมีแฟมิลี่ฮะเขามีหมูกรอบ Playyard ในตำนานอยู่ เมื่อกี้แมงวันบินเข้ากล้องเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวเราไปย้อนวันวานกันที่ร้านหมีแฟมิลี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านละดูพ็อปให้ดูพ็อปก่อนไปเป็นไง นี่มีป้าย Playyard สตูดิโอบาร์เพื่อใครที่เป็นวัยรุ่นนั่งดื่มเหมือนกันสมัยวัยรุ่นนะฮะแล้วไม่รู้ว่าร้าน Playyard ไปอยู่ไหน หรืออยากคิดถึง feel เก่าที่นี่มีแนะนำเลย แต่เขาว่ามีสไตล์จริงนะเว้ยหมายถึงแบบคนแต่งทั้งคนเจ้าของอะทั้งแบบอะไรที่เป็นแบบวินเทจอะมีหมดเลยในตู้เนี่ยผมไม่ทันเลย ผมทันตู้เพลงข้างในด้วยนะนี่ ตู้เนี่ยทัน ก็มาที่โต๊ะนะฮะเขาจะมีนี่ QR code มาให้แบบนี้ ก็แค่สแกนแล้วก็เราจะสั่งเมนูอาหารต่างๆนะฮะผ่าน QR code นี่เดี๋ยวผมสแกนให้ดู ไม่ต้องงงนะฮะว่าทำไมโทรศัพท์ผมเซอร์ขนาดนี้ ผมชอบทำโทรศัพท์หล่นแล้วถ้าทำหล่นแล้วแล้วเวลาไปซ่อมมันก็จะหล่นอีกเว้ยเพราะเนี่ยนี่ผมไม่ซ่อมมาเป็นปีแล้วนะมันไม่หล่นอีกเลย
เออเมนูเหอะ
<laughs> นี่เข้าเมนูนะฮะนี่เมนูเป็นอย่างงี้ก็คือนี่เราก็บอกกดไปเลยจริงก็กดเนี่ยแค่กดตามมันบอกอะง่ายมากโต๊ะ17เขาจะบอกไว้เลยว่าเราโต๊ะอะไรจากนั้นขึ้นมาจะเป็นเมนูน้ำก่อนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทะเล หมูเนื้อไก่ลูกชิ้นทะเลก็จะมีพวกแบบว่ากุ้งสดเนื้อปลาเก๋าถ้าเป็นทะเลนะจะเป็นเมนูแบบคนจีนคนจีนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเป็นหมูเนื้อไก่ละกันนี่หมูหมักนะฮะหมูบดทรงเครื่องสันคอเนี่ยสันคอนี่ต้องสั่งเลยนะคุโรบุตะก็มีนะอ่ะมาที่เนื้อ ribeye นะฮะเป็น ribeye เป็นไซส์ L กับไซส์ S เรามาที่ของทานเล่นดีกว่าหรือเมนูที่เราตามหาเดี๋ยวเราให้ดูรูปอันนี้คือ ถ้าใครมาร้านนี้นะต้องสั่งผมไม่รู้หมดแล้วครั้งที่แล้วผมมาแล้วหมดแล้วผมบอกเลยว่าอร่อยมากอย่างแรกหมูกรอบ Playyard ที่ต้องสั่งนี่จริงๆถ้าใครมาอยากให้เข้าอันนี้เลยอาหารพิเศษโคตรเด็ดอย่างที่สองลูกชิ้นกุ้งยักษ์ทอดอันนี้ เด็ดไอ้พวกเต้าหู้เหลืองทอดเกี๊ยวทอดพวกเนี้ยของขายดีของร้านนี้เลยและอีกอันหนึ่งเว้ยครั้งที่แล้วผมมาผมชอบมากนี่อันนี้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 มันเป็นเมนูธรรมดามากเกี๊ยมฉ่ายผักดองแต่แม่งโคตรอร่อยอ่ะอร่อยแบบอร่อยมากเดี๋ยวสั่งมาให้ดูเนี่ยตรงเมนูพิเศษอ่ะแนะนำว่าให้สั่งหลายๆอันเว้ยอร่อยมากโอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มกดเลยหมูกรอบเอาไป3เลยต้องจัดนี่ต้องจัดลูกชิ้นเต้าหู้1ลูกชิ้นแคะ1เราเป็นชุดหมูแล้วชุดผักรวมกันหมู2
สองเลยเหรอ แล้วแต่แล้วแต่
ด้วยความหิวกระหายของผมผมสั่งมาเยอะมาก เยอะมากเยอะมากแต่บอกว่าหมดพูดจริงสัญญาหมดหมูกรอบอยู่ข้างหน้าเราแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิวอย่าพึ่งเราจะใส่วัตถุดิบลงไปก่อนระหว่างนี้มันจะได้ต้มไปในตัวชุดผักนะฮะจริงอยากใช้มือเลยเนี่ย ขออนุญาตใช้มือผมล้างแล้ว ผมไม่ไหวจริงๆเพราะว่าผมต้องหักมัน ต่อด้วยเนื้อหมูนะฮะหมูนี้ก่อนนี่ให้ดูนี้อันนี้เป็นหมู คุโรบุตะ สไลด์มาบางพอดีพอดีนะฮะไม่ได้บางเกิน ยังมี texture อยู่ลงไปเลย เลย หมูคุโรบุตะ มาครับมาครับอันนี้เด็ดมากอยากให้ลองเป็นสันคอหมูมันดิทุกคนดูมันดิ ดิ ลงมาอีก ลงมาอีก มาสุกแล้วทุกคน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพอมันสุกแล้วก็ไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นคุโรบุตะอันไหนเป็นสันคอคล้ายกันมากมาเลยให้ดูโอ้ยตัวชิ้นนี้ดูชิ้นนี้ น่ากินมาก น้ำจิ้มเนี่ยร้านอ่ะจะให้มาเป็นน้ำจิ้มสุกี้ถ้าใครสั่งเนื้อเขาจะมีน้ำจิ้มพอนสึมาให้ด้วยเป็นแบบนี้ เอาไว้จิ้มกับเนื้อริบอายนะฮะที่เราสั่งมาตัวน้ำจิ้มนะฮะสามารถปรุงได้ทั้งพริกทั้งกระเทียมเหมือนทั่วไปแล้วก็มีมะนาวเป็นซีกมาให้อันนี้ผมปรุงเรียบร้อยแล้วเรามากินกัน ไปนะฮะ คำแรกของวันมันโคตรดีเลยเนี่ยดีมากน้ำจิ้มลงนี่เลยผมเป็นคนชอบกินน้ำจิ้มลงจาน ใส่น้ำจิ้มเยอะๆลงไปคลุก โอ้ น่ากินมาก โอ้ย คือร้านเนี้ยต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบเขาดีไหม ผักชุ่มๆน้ำเนี่ยนะโอ้โห เป็น ไม่รู้นะว่ามีใครเคยกินเหมือนผมหรือเปล่าจะใส่เนี้ย ปั๊บเสร็จตามด้วยนี่เลยมา ปับเข้าให้แบบนี้แล้วคลุกหน่อย แล้วเวลากินนี้อร่อยมาก เดี๋ยวหาว่ากินแต่ซุกี้เกินไปวันนี้เรามี point เรามาตามล่าหมูกรอบ Playyard อันนี้คือหน้ากองนะหลังกองไปแล้วนะ <laughs> หลังกองหมดแล้ว แต่เรามีนี่ฮะตาตาตา ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยไง นี่คือสิ่งที่เราตามล่าในวันนี้ หมูกรอบ Playyard ในตำนานใครที่เคยกินแล้วไม่ได้กินนานผมบอกเลยว่าถ้าเห็นภาพนี้แล้วคุณจะคิดถึงมากๆและต้องตามมาส่วนใครไม่เคยกิน ผมจะรีวิวให้ดูหมูกรอบชิ้นอวบอั่นของเราเขาจะหั่นมาชิ้นประมาณระยะ1นิ้วนะฮะให้ดูตรงหนัง ความกรอบนี้ไม่ได้เป็นแค่ชิ้นเดียวเป็นทุกชิ้นดูหนังกรอบเขาดิ หมูกรอบ Playyard นะจุดเด่นเขาคือความกรอบความเนื้อแน่นเสิร์ฟมาพร้อมกับซีอิ๊วหวานอันนี้เป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มของเขาอะผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันซึ่งรสชาติเนี่ยเดี๋ยวขอแตะอีกทีหนึ่งนะ ปั๊บ คุณได้ยินเสียงไหมเป็นสัมผัสที่ไม่ได้เจอมานานกรอบทุกคำมี texture ทุกคำและมันมากป๊าบนี่อันนี้ทีเด็ด กินเข้าไปแล้วนะความทรงจำเก่าๆกลับมาวันๆกลับมาเลยจริงอยากให้ลองทำเป็นเมนูที่หลายๆคนคิดถึงจริงๆคลิปเนี้ยมีมาเพื่อบอกคนที่เคยไปเหมือนกันแล้วแบบไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่โอเคเดี๋ยวเรามากินเมนูต่อไปบ้างเป็นกุ้งทอดเป็นลูกชิ้นกุ้งทอดนี่ฮะเนื้อกุ้งเป็นกุ้งเลยชิ้นนี้ดูชิ้นใหญ่มากเป็น texture ที่แบบผมไม่เคยกินที่ไหนเลยอ่ะถ้าในหมวดลูกชิ้นกุ้งนะมันอารมณ์แบบเคยกินลูกชิ้นกุ้งระเบิดโรงเรียนปะเหมือนกันเลยแต่เนี้ยเป็นกุ้งระเบิดแท้อันนั้นกุ้งระเบิดอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่มีความเป็นกุ้งเลยแต่เนี้ยเป็นแบบกุ้งแท้ๆเดี๋ยวขอกินให้ดูเลยนะ เนี่ย เนื้อมันเด้งมากทุกคน ใครเป็นแบบสาวกลูกชิ้นกุ้งนะแนะนำเหมือนกันเดี๋ยวกินครึ่งหนึ่งให้ดูไส้ แล้วมี texture กุ้งอ่ะคือกุ้งเป็นชิ้นเลยนะเว้ยคนที่มันสีเข้มอ่ะต้องสีเข้มนะตรงกลางคือลูกชิ้นกุ้งแล้วเนี่ยส่งเข้าประกวดได้อ่ะ แป๊บๆจะหมดจานละเดี๋ยวพักก่อนไปอันอื่นบ้างเต้าหู้เหลืองทอด อันดู โอ้โห มา มีครั้งหนึ่งผมมาเมนูนี้หมดด้วยนะหมดบ่อยมาก หมดบ่อย คนมาก็สั่ง 4 คำติด <laughs> อร่อยอร่อยนี่แนะนำไม่ใช่มาแล้วรู้ว่าเนี่ยมาจากหมูกรอบแล้วกลับอย่างนี้ไม่เอานะ <laughs> เมนูเขาเยอะเมนูเขาเยอะมากต่อไปบ้างเกี๊ยว แล้วก็ จิ้มนิดๆน้ำจิ้มตรงนี้จะเป็นเบสเดียวกันเกือบหมดเลยนะที่เมนูคล้ายๆกัน เกี๊ยวหมูไส้ อร่อย ว้าวหมูเด้งมาก มันกินแล้วแบบใจแม่งเต้นอยากกินต่อเลยเนาะ อร่อย แป๊บจัดเมนูพิเศษไป4มีงานเนืองเครื่องเคียงเด่นมากเป็นเครื่องเคียงที่มีมาอยู่ใน เซตหมูกรอบเนี่ยนะมันจะเป็นเหมือนกิมจิอ่ะกินอย่างอื่นมาเสร็จมากินนั้นตัดรสกินต่อได้แบบไปกินกับข้าวสวยข้าวต้มนะ อร่อยเลย เป็นอีกหนึ่งอันที่อยากให้ลอง ทำไปเลย นะพอ มาลงมือกินรัวๆที่เหลือก็จะเป็นพวกสุกี้ละเรามาลงนี่นะเป็นเส้นหมูนะน้ำหมักที่เราหมักไว้แล้ว เราจัดลงเททีเดียวเลย ไหลลื่น พอเครื่องลงไปแล้วเราคนหน่อย สีมันจะเปลี่ยนแล้วเพราะมีไข่ลงไป ผมขอตัวไปกินก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะซัดหมดไหมสั่งมาขนาดนี้แต่ผมว่าหมดอ่ะผมมั่นใจพูดเป็นเล่นกินคนเดียวอ่ะ แป๊บเดียวนะ3 ถาดใหญ่อ่ะ
อยู่ในหม้อเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวถาดนึงหมดแล้วถาดนึง เนื้อริบอายอย่าลงนานนะทุกคน เดี๋ยวมันเหนียว ลงแป๊บเดียวพอ กินอย่าบอกใครเนื้อเขากลิ่นหอมมากเลยชิ้นกำลังดีมีมันนิดๆมันไม่ได้เยอะมาก อิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยตบท้ายด้วยของหวานอย่างแรกมันนี่เรียกว่าการอจีเขาจะเสิร์ฟมาเป็นจานใหญ่เหมือนกันนะกินได้ 2-3 คนอ่ะอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำนี้สลับสายชาไทยสายไข่มุกอันนี้คือเมนูชาไทยมุกหมีหนุบหนับนะครับนี่ชาไทยมันเข้มข้นกำลังดีเว้ยไม่ได้หวานเกินแล้วก็ไข่มุกอ่ะหนึบๆ texture ไม่เหมือนร้านไข่มุกอ่ะ texture มันเหมือนแบบเป็นไข่มุก homemade feel นั้นอร่อยอันเนี้ย แล้วเสิร์ฟมาในน้ำแข็งแบบน้ำแข็งร้านแปะ กินของหวานกันดีกว่านี่เห็นลูกกะลอจี รอจีนี่โคตร work อะร้านเนี้ย อร่อย อร่อยมาก โอเคครับวันนี้ก็เรากินไปเยอะมากใครที่อยากจะตามมาที่ร้านหมีแฟมิลี่นะครับก็แนะนำเลยมากันได้ที่ถนนประชาชื่นเส้นเลียบคลองประปาร้านอยู่ที่ซอยเสริมสุข 1/1 คือข้ามสะพานมาใช่ไหมซอยแรกเลย <laughs> บางทีแมปมันจะแบบ ซอยต่อไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะมันหลอกผมมาแล้วรอบนึง <laughs> ก็ตามกันมาได้นะครับบอกเลยว่าราคาสมเหตุสมผลไม่ได้ถูกไปไม่ได้แพงไปอยู่กลางๆกับของที่คุณภาพดีมากๆแล้วก็ลองสั่งตามผมแนะนำผมว่าแม่งดีทุกเมนูอ่ะคือต้องสั่งเลยอ่ะมา 3-4 คนเนี่ยกำลังดีเลยถ้าใน EP นี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ Eat Around EP J เดี่ยวๆอย่าลืมติดตามกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปวันนี้จุกมากเลยไปออกกำลังกายต่อด้วย เมื่อวานดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งเว้ย <laughs> ถ่ายแล้วเหรอเล่นเล่นนี้นี่ก็ถ่ายแต่ผมชอบ feel นี้ว่ะแบบว่าเอาของแบบของเก่าๆอะไรเงี้ยมาวางแบบตามสัดส่วนของบ้านต่างๆแต่การวางต้องมีสัดส่วนที่ดีด้วยนะวางมั่วซั่วแม่งรกอีก
อยากแต่งบ้านมินิมอลแต่ได้มินิมาร์ท
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นบ้านผมก็เป็นอีกหนึ่งบ้านเลยพ่อชอบซื้อของเก่าเงี้ยแล้วสุดท้ายแม่งรกแบบเป็นมินิมาร์ทแทนไม่ได้มินิมอลแล้วก็ไม่ได้คลาสสิกด้วยถ้าไปอยู่ที่อื่นอาจจะดูดีนะพอไปวางกับบ้านตัวเองแล้วมันถูกจัดวางไม่ดีอ่ะ
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ